ครูคือผู้อุทิศตนเพื่อการงานแห่งชีวิต และเพื่อศิษย์ทุกคน ถักทอสายใย ร้อยดวงใจผูกพัน ครอบครัวปทุมวิทยากรรวมใจมั่น สายสัมพันธ์ไม่จืดจาง จากวันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ในวาระเกษียณอายุราชการ คุณครูอุทัยกล้าหาญ คุณครูจิราภรณ์บุญคลอง และคุณครูเพียรใจ ไชยบุญทัน คุณครูอุทัยกล้าหาญ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมวิทยากร หรือป้าไทย เกิดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2497 ที่บ้านนาโพ อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มเรียนระดับประถมศึกษาที่บ้านเกิด ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอารยศึกษา จังหวัดอุบลราชธานี และจบปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จากนั้นเริ่มรับราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านเกิด และได้พบรักกับท่านผอ.จรูญกล้าหาญ สร้างครอบครัวอบอุ่น มีบุตรที่น่าภาคภูมิใจ2คนคือ นางสาวเกศสุดากล้าหาญ ประกอบธุรกิจส่วนตัว และพันตรีชยากรกล้าหาญ ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์วังสุโขทัย ป้าไทยเป็นครูที่ดูแลสุขภาพตนได้งามสมวัยเสมอ ดูแลครอบครัวได้ยอดเยี่ยม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริง
จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกา หัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
คุณครูจิราภรณ์บุญคลอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปทุมวิทยากร ป้าจิหรือป้าหนิมของน้องๆ เกิดวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2496 ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร
แสงเรืองเรืองที่ส่อง อยู่ทั่วเมือง
จังหวัดอุบลราชธานี
คือแยกดินอันน้อยใหญ่
เริ่มเรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านเกิด คือโรงเรียนวิภาควิทยากร
โอ้ครูไทยในแดนแหลม
ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอาเวมารีอา
เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง
จังหวัดอุบลราชธานี และจบปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์
ครูนั้นยังลำพอง
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ในเกียรติของตนเสมอมา
จากนั้นเริ่มรับราชการครูครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านท่าเทิง
ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร
อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยความน่ารักสดใส
ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้
ทำให้ป้าหนิม เข้าไปนั่งกลางหัวใจของท่านสังวรบุญคลอง
วิ่งรุดไปให้ทันเวลา
อดีตนักวิเคราะห์นโยบายและแผน
กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไป
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1
อาศัยหลวงตา
สร้างครอบครัวตัวอย่าง
ครอบครัวคอยท่า
มีบุตรชายสุดหล่อ 2 คนคือ
ไม่รู้ว่าไป
นายสุวโรจน์บุญคลอง
อยู่ไหน
ประกอบธุรกิจส่วนตัว และนายศิวดลบุญคลอง
ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า
วิศวกร ป้าหนิมเป็นคุณครูที่ร่าเริงแจ่มใส ยิ้มเก่งเป็นที่รักของทุกคน
ต้องรีบมา
ดังคำกลอนที่ยึดมั่นในการเป็นครูดีว่า
ทำการสอน ไม่ มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพัก
พ่อแม่รักลูกแม้น ดวงตา ยังส่งลูกรักมามอบให้
โรงเรียนในดงป่าดอน
ของเราสีรักษา
ให้โหยอ่อน
ดีสุดใจเอ่ย
สะท้อน
ของที่รับฝากไว้จะต้องทวีคูณ
ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสีครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา
คุณครูเพียรใจ ไชยบุญทัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปทุมวิทยากร หรือป้าอ้วน เกิดวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2497 ที่ตลาดนางบวช
รู้ใจกัน มันก็นานแสนนาน
อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี
กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลา
เริ่มเรียนระดับประถมศึกษาที่บ้านเกิด ระดับมัธยมศึกษา
เนิ่นนาน
ที่โรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม
อยู่กันมานานแสนนาน
อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี
จากกันไปไกลแสนไกล
และจบปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต
จดจำไว้
เกียรตินิยมอันดับ
เพื่อนยังไม่ลืม
2 ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เริ่มรับราชการครูครั้งแรก
เส้นทางยาวไกล
ที่โรงเรียนวัดท่าวังหิน อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ร่วมฝ่าฟันไว้
และได้สร้างครอบครัวอบอุ่น
ก้าวไปด้วยกัน
กับคุณปรัชญาไชยบุญทัน มีบุตรที่น่าภาคภูมิใจ3คนคือ
จำวันนั้นยังจำเคยร่วมกันทำด้วยความมั่นใจ
นายปรเมศชัยบุญทัน ประกอบธุรกิจส่วนตัว นางสาวเพลาพิราชชัยบุญทัน พยาบาลวิชาชีพ และนางสาวพีรวดีชัยบุญทัน
สุขเราก็เคยร่วมเส
ผู้ช่วยนักวิเคราะห์การเงินตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
พ เจ็บเราก็เคยร่วมเจ็บ จดจำไว้
ป้าอ้วนเป็นแม่ที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อลูก
ถึงวันเก่า
เป็นผู้หญิงเก่งที่สังคมให้การยอมรับ และเป็นแบบอย่างครูดีที่พวกเราภาคภูมิใจ
ๆกว่าจะรู้ใจกัน มันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม วัน ที่จำต้องจากกันไกล แต่ใจยึดมั่น คืนและวันเดือนผ่าน ไม่อาจเรียกวัน เก่าคืนหวนได้ แต่ใจเรายังมั่นคง ฝากความทรงจำถึงเพื่อนจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม จดจำไว้ ถึงวันเก่าๆจดจำไว้ จากเพื่อนถึงเพื่อน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่ง ที่โรงเรียนปทุมวิทยากร ต้องสูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ตามวิถีราชการ ที่ต้องกำหนดให้รับราชการอยู่ 60 ปี ปีนี้มีข้าราชการครู ที่เกษียณอายุราชการ 3 คนก็คือ อาจารย์เพียรใจ ไชยบุญทัน อาจารย์อุทัยกล้าหาญ และอาจารย์จิราภรณ์บุญครอง ซึ่งทั้ง3ท่านเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ สร้างคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียน เป็นผู้ที่ตั้งใจฝึกสอนศิษย์ จนได้รับรางวัลระดับประเทศ ระดับต่างๆ เป็นเครื่องการันตีมากมาย ในโอกาสที่ทั้งสามท่าน จะเกษียณอายุราชการ กระผมในนามของ ข้าราชการครู และนักเรียนโรงเรียนปทุมวิทยากร ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เราเคารพนับถือกราบไหว้ อาทิพระเจ้าใหญ่อินแปลง พระแก้วมรกต เจ้าปู่พฤหัส และบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จงดลบันดาลให้ ทั้งสามท่าน และครอบครัว รวมทั้งบริวาร ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับผม
ความทรงจำ ความผูกพัน และหัวใจที่ดีงามของคุณครูทั้งสามท่าน จะเป็นพลังผลักดันและสายลมใต้ปีก ให้น้องๆได้คิดถึง จดจำกันตลอดไป เพราะเราคือพี่น้องครอบครัวประทุมวิทยากรนิรันดร์ พี่จะลาอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาพี่ได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยให้ผลดลบันดาล ทุกคืนวันประสบสุขสนุกสบาย น้องทุกคนจะสานต่อพี่ก่อกิจ สิ่งพี่คิดปูวางแนวทางให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยและความรักจากทุกคน ด้วยจิตคารวะพี่ๆทุกคนค่ะ